ครับที่สามารถนำไปร้องในที่ต่างๆได้นะครับ ก็เป็นบทเพลงของ อาจารย์อนุชานาคศรีทานะครับ ท่านประพันธ์บทเพลงนี้ แล้วก็ได้นำบทเพลงนี้นะครับ ให้ลุงพลถ่ายทอดนะครับ ในรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์เสียงของลุงพลเองนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่มอบโอกาสให้ลุงพลได้แสดงให้กับเด็กๆได้เห็นนะครับ ในการแสดงออกต่างๆนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่ลุงพล กับป้าแตนแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็คณะทีมงานนะครับมารีพีซ ริอา ลูทีนแซด แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะครับเจนเฮิร์บนะครับที่เราร่วมกันมานะครับ ก็ฝาก สนับสนุนนะครับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในเครือข่ายนะครับ ที่ร่วมกันทำกิจกรรม ต่อสังคมนี้นะครับ เราก็จะ ทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมนะครับ ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับบวรนะครับ คือวัดบ้านและโรงเรียนนะครับ ที่เราอยากจะ ร่วมกันนะครับ วันนี้รู้สึกอบอุ่นนะครับ มาเจอ ชาวบ้านให้การต้อนรับกับข้าวมีอะไร เหลือมั้งครับกับข้าว ห่อหรือยังครับ เชื่อว่าน่าจะมีการห่อนะครับ โดยเฉพาะน้ำพริกนะครับที่ ชาวบ้านนะครับตั้งใจพิถีพิถันนะครับทำน้ำพริกนะครับที่เป็นน้ำพริกลุงพลก็ชอบทานน้ำพริกนะครับ เพราะว่า ทานข้าวแต่ละครั้งก็ต้องมีน้ำพริกนะครับ ถ้ามีน้ำพริกก็ทานได้เยอะนะครับ ก็
อร่อยมาก
สำหรับวันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะครับของสิ่งของทุกอย่าง ก็ คงต้องมอบให้เป็น หน้าที่ของผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับที่กับชาวบ้านนะครับร่วมกันนะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ ก็เราจะทำโครงการนี้นะครับ มีใครอยากมาอีกไหมครับ มีใครอยากมาอีกบ้าง เอาผมอยาก ผมอยากมาอีก มีใครอยากมาอีกไหมครับ เชื่อว่าเรามารอบหน้านะครับ ถนนเส้นนี้น่าจะเสร็จ ที่เราผ่านมาน่าจะเสร็จนะครับ นะ พอเปิดไฟขอทางมาตลอด ทางกว้างครับแต่ขอทางมาโดยตลอดนะเพราะเรามองไม่เห็นเนาะ ก็หวังว่าเรามารอบหน้านะครับ เราจะได้เห็นเส้นทาง ที่เป็นเส้นทางหลักนะครับ
คือว่า
ที่ชาวบ้านช่วย
ประมาณเกือบ10 กิโลนะคะที่ฝุ่นคลุ้งไปหมดเลยนะคะ
ใช้สัญจรไปมานะครับเพื่อที่จะนำสินค้าทางการเกษตรนะครับออกสู่
ฝุ่นคลุ้ง มองไม่เห็นถนนเลยนะคะต้อง
ตลาดนะครับ
เปิดไฟวิ่งนะคะ
อย่าง มั่นคงและก็ยั่งยืนนะครับ
รถต้องเปิดไฟวิ่งเรียกว่าขี้ดินง่ายไงง่องเลยนะคะ
ก็ ในโอกาสนี้นะครับ
ไง
ลุงพลก็ขอเป็นตัวแทนครับ
ไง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 ง่อง
ที่จะ
ขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่รับชมในช่องหนูนาพาไปดูค่ะ
กล่าวคำขอบคุณนะครับ กับ ผู้นำชุมชน
ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะติดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่านะคะ
ชาวบ้านและก็คุณครูนะครับ
ตั้งกล้องแล้วซูมภาพไม่สั่นจะไม่สั่นจ้า
ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ลุงพลรู้สึกภูมิใจและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ไม่ได้ตั้งกล้องนะคะเอาออกจาก ขาตั้งกล้องเมื่อกี้นะคะคุณชมพู่โสมีสวัสดีค่ะ
พร้อมด้วยคณะนะครับก็กล่าว
คุณแสงคำสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีคุณบอคานบอคานนะคะ
คำว่าขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณอย่างสุดหัวใจนะครับ ที่เราได้
สวัสดีคุณ JPS นะคะขอบคุณค่ะ
เห็นนะครับ ชาวบ้านแล้วก็
ขอบคุณคุณสมศรีพุ่มชัยคุณโสพลลิ้มเจ้าฮวดนะคะ
นักเรียนนะครับ ทุกคนนะครับแสดงออกได้ดีมาก
พี่เลนนี่ไปไหนหนูตามไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณ
นะครับ โดยเฉพาะเด็กวัดเส้าหลิน
รัตนาเตนซ่านะคะ ขอบคุณค่ะ
ขึ้นมาไม่เหมือนใครนะเอกลักษณ์เด่นมากนะครับเส้าหลิน
คุณรัตนาเตนซ่าค่ะคุณ เลนนี่สวัสดีค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
นายแน่มากนะครับ
ตื้นตันใจ
เป็น เด็กที่มีพรสวรรค์นะครับกล้าแสดงออกนะครับ
จริงๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะมวลจ้าหนูนาคุณป่าสอนบอกนะคะ
เป็นจุดเด่นมากของโรงเรียนนี้นะครับ
คุณ
แล้วก็นักร้องนำชายและหญิงนะครับ
วสันต์นะคะสวัสดีค่ะนะคะ
ก็อาจารย์เหลืออีก2 ปีใช่ไหมครับ
สวัสดีคุณอัครเดชนะคะขอบพระคุณมากค่ะช่
ถึงจะเกษียณจะอยู่จนถึงเกษียณใช่ไหมครับ
องอื่นเปิดเสียงเอาละค่ะ
แล้วทำบ้านอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมอาจารย์
หนูนาไม่กล้าเปิดนะคะกลัวจะติดลิขสิทธิ์นะคะก็เลยต้องปิดนะคะ
ไม่ไปเป็นหมอลำนะอาจารย์
เอาใจไปเลยมากับลุงขอบคุณค่ะนะคะ ช่องเอนเดอร์ยังเปิดได้อ๋อเปิด
ฝากคุณกีได้นะครับ นะคณะหมอลำนะครับก็มีน้องต้นอ้อรัตนาดาเหรานะครับแล้วก็
เสียงด้วยครับอ๋อโอเคค่ะ คุณพิพัฒน์สิทธานะคะขอบพระคุณนะคะ คุณ PHPS
น้องหนุ่มวรชัยสอนศิลป์นะครับที่เป็นหมอลำคู่ขวัญที่ทาง
ขอบคุณค่ะ
พี่กีท่านดูแลอยู่นะครับก็อยู่ในทีมงานของบริทีนะครับ
ขออนุญาตลงแล้วขึ้นใหม่นะคะพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะติดแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ก็
กราบขอบพระคุณค่ะทุกท่านค่ะ
คงจะ ไม่พูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าผมพูดทีไรผมก็จะกุกกุกกักกักอยู่เรื่อยนะครับก็มันเป็นความตื้นตันใจนะครับไม่ใช่ว่าเราเสแสร้งหรือแกล้งทำนะครับ
เดี๋ยวลงแล้วขึ้นใหม่นะคะขอบพระคุณค่ะ
พอพูดทุกครั้งมันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับแต่ก็ ตั้งใจนะครับทำสิ่งดีๆตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดี
เพลงอะไรครับอาจารย์
เอาเลย โดนทวงซะอย่างนั้น ของมนแคนเพลงนึง ลิขสิทธิ์ได้ ไปใส่เนาะ
เอาไม้ไหนไม้นี้ป่ะ เอาเครื่องนี้ดีกว่าอาจารย์
เอานาห้านไปใช้นาห้าน ไทยบ้านนอก มาเร็ว จันหอม Channel and Family มา ข้างบนเลย YouTube
เออ เออ
ไม่ได้ร้องนานแล้วนะเพลงนี้
พี่เจนไปไหนพี่เจนพี่เจน
สาวเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้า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  เต้างอย เต้างอย เต้างอยเต้าเต้าเต้างอยอายไม่ใส่พี่ ที่ละเด้อไปสิเลอจะได้เยาเออมาอำเภอเดียวกันนั้นทำใจลองคง ก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่โรมก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่โรมพนมมือกราบลง ขอโชคที่เต่างอย สาวเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื่อมคลายบาลายท้อถอย ชายคนเดียวเที่ยวคิดฮอดจนจอยหัวใจสวอยเมื่อยม้อยลอยลมจากสกลเมืองหนองหานโลกจากสกลเมืองหนองหานโลกปล่อยน้องระทมคืนคงน้ำตาย้อย ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาผู้พานวอนปาฏิหาริย์ผาแดงนางอายองค์พังคีนี้ตำนานบังไฟ ช่วยดลใจอายคิดฮอดคนคอย สาวเต่าน้อยต้อยตามอายบ่จำสัญญาวางปล่อย แม้ความหวังพังลงลมลอย แม้ความหวังพังลงลมลอยวอนเต่าน้อยอ้อยใจ ให้อายขึ้นบ้าน เฮา สาวเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย ลายท้อถอย สาธุเด้อพญาเต่างอยลูกประดองคอยคอยน้ำตาย้อยไหลโต มาเมื่อนี้ลูกได้มาขอโชคมาเมื่อนี้ลูกได้มาขอโชควอนเต่าน้อยช่วยโบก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 ให้อายขึ้นเต่างอย ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาภูผา วอนปาฏิหาริย์ผาแดงนางอาย องค์พระพีตำนานบั้งไฟ ช่วยดลใจอ้ายคิดฮอดคนคอย สาวเต่างอยต้อยตาม อ้ายบ่จางสัญญาหวังลอย แม้ความหวังพังลงลมลอย แม้ความหวังพังลงลมลอยวอนเต่างอยอ้อยใจ ให้อ้ายขึ้นบ้านเฮา สาวเต่างอยรอคอยอ้าย เต่างอยรอคอยอ้าย เต่างอยรอคอยอ้าย เต่า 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 เต่างอย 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 เต่า เต่า เต่างอย สาธุเด้อพญาเต่างอย ลูกละดอกค่อยๆ น้ำตาย้อยไหลโต มามื้อนี้ลูกได้มาขอโชค มามื้อนี้ลูกได้มาขอโชค วอนเต่างอยช่วยโบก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  ให้อ้ายขึ้นเต่างอย ขอบคุณครับ
เชิญครับ เชิญมาครับ มะขามหวานข้างหน้าเลยครับ ข้างหน้าเลย
รับรางวัลเป็นมะขามหวานนะคะ
นี่เขาบอก